สวัสดีครับทุกๆคน หลังจากฆ่าบอสมังกรเสร็จแล้ว ไปไหนต่อ ตามมาเลย โอ้ มังกร มังกรเต็มเลย อ้าว คุณคุ้น ทำอะไรจ๊ะตัวเธอ
Bearer of the curse. Long have I awaited one such as you. One who might shatter the shackles of fate. One who can set me free. Bearer of the curse. It was my own manifestation that led you here. The ancient dragon has watched over the world for eons past. Take this. Do not resist. The dragon welcomes you.
เอ่อ เธอให้ขนนกมา ขนนก ขนนก อ่า เอาไว้วาร์ปกลับ เดี๋ยว แวะเอาของนิดนึง นิดเดียวครับ นิดเดียว นิดเดียวครับ ว้าว อ๋อ อืม โอ้ ตัวไหนยิงเนี่ย อืม ติดพิษเบย โอ้ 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 อะไรอยู่ในไห เอ้า เอ้า เวน ชุดฮาเวล ชุดเกราะที่เขา ชุดเกราะที่ดีที่สุดในเกม แล้วก็หนักที่สุดในเกม ผมว่าทุกๆคนน่าจะเบื่อกับชุดนี้ละ ใส่มาหลาย หลายตอนละ โอเค ค่า defense พอๆกัน แต่ว่าค่า point อาจจะน้อยกว่า แต่ไม่ใช่ปัญหาเพราะเราใช้โล่อยู่แล้ว ลุยกันเลย เสียงอะไรอะ เสียงตุ๊กแก เสียงตุ๊กแกสวรรค์ อยู่ไหนเอ่ย เอาเอาเอาไปไหนเอ่ย โอเค เห็น เห็นของฝั่งนี้ยังไม่ต้องตกใจนะ เดี๋ยวพาไปเอา เดี๋ยวพาไปเอา <laughs> เอ๊ะโอเค มาทางนี้ก่อน หืมหืมทำไมมีเสียงโซ่ อย่าเพิ่งตื่น อย่าเพิ่งตื่น เออโอเค ยังไม่ตื่น โอ้ เจอสองตัวเลย เอาทางนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมึงต้องตื่นนะ เออ เดี๋ยวขอไปตีตัวนี้ก่อน ตื่นแล้ว โอ้โห เทคนิคเดิมเลยครับ ขวา ขาขวาครับ ขาขวา อ๋อ <laughs> ขวาเราแต่ซ้ายมัน ขาซ้าย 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 โทษทีครับ โทษที ทางนี้คือ ข้างล่างนี่ เดี๋ยวค่อยลงไปนะครับ เพราะว่าลงไปแล้วไม่มีทางขึ้นมา ต้องวาร์ปกลับอย่างเดียว เราสำรวจทางนี้ให้ก่อน โอ้ ทางนี้อ้อมมาทางข้างหลังมังกร โอเค ขอลองกระโดดปันหน่อย เหินฟ้า โอเค มาถึงที่เดิมแล้ว ใจจะเหินฟ้าไม่ไหวแล้ว เอ้า เอ้า เวรกรรม โอเค พอ พอทุกคนมาถึงตรงนี้ก็ ยังไม่ต้องรีบข้ามไปนะ ไป จัดการทำทางลัดก่อน ทางลัดก็ทำอย่างนี้ไป อ่า อย่าเพิ่งรีบลงที่ไหนนะ มาตรงนี้แล้วก็ ขึ้นมาข้างบน ข้างบน ข้างบนสุดก่อนเลย อ่า อย่าเพิ่งไปไหนเลย ไม่งั้นต้องวิ่งไปใหม่ อ่า นี่ไง ข้างล่างเป็นบอนไฟละ เอาใหม่เอาใหม่ โอ้โหเสียของเลยฆ่าแล้ว ฆ่าแล้วไม่ได้เก็บของ ความงกเป็นเหตุ เออ อ้าวยังไม่รู้เรื่อง Dragon Tooth Dragon Tooth คืออะไร เขี้ยวมังกร โอ้โอ้ย Soul of Great Hero โอเค เข้าสู่ปราสาท ทำไมฉากต้องทำชวนเวียนหัวด้วยเนี่ย บอนไฟ หลังจากฆ่าบอสแมงมุมแล้วก็ เราเดินเข้าไปข้างในที่มีบอนไฟจะมีตัวใหญ่ๆถือดาบสองมือไม่มีหัวจำได้ไหม พอฆ่ามันเสร็จแล้วกลับมาคุยกับตัวนี้
Ah, it was you who vanquished my body.
พอเข้ามาซื้อของเนี่ยตอนแรกสุดเลยเขาจะขายแค่เคมอกับเกสซอส อ่าตอนนี้จะมีเพิ่มมี นี่ ดาบ Red Rust Sword Red Rust Scimitar Red Rust Shield ดาบนี้ผมไปตีเป็นธาตุ พิษมาเพราะว่าจะเน้นเอาค่าพิษไม่ได้เน้นที่ Attack เพราะว่า ค่าเด็กผมน้อยอยู่แล้วแล้วก็ไปตีธนูอันนี้บวกสิบมา โอเคลุยกันเลย ฮัลโหล อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรอ่ะ ใครมายิงเวทเลยเนี่ย เอ่อ ลองเสียบดู อ๋อ เอ้า เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ได้ชุด ชุดฟรากเมนต์ โอเค เดี๋ยว ไปทางนี้ก่อน ขอขึ้นไปฆ่าตัวยิงเมื่อกี้ก่อน วุ่นวายจริงๆ พอถึงตรงนี้ อ่า ให้กระโดดก่อนครับ อ่า โอเค กล่องนี้มีอะไร สาเหตุที่ต้องใช้คาตาน่าเนี่ย หรือว่าใช้ดาบอะไรที่มันเบาๆ ฟันเร็วๆอ่ะ เอาไปตีเป็นธาตุพิษจะ work ที่สุดครับ เพราะว่า อ่า การจะทำให้ติดพิษเนี่ยมันต้องนับการจำนวนตี คือต้องตีบ่อยๆ ถ้าไปใช้ดาบหนักแล้วไป หรือดาบหรืออาวุธที่มันแรงๆ แล้วไปทำธาตุพิษอย่างเงี้ย ที่ฟันช้าๆ มันจะ ไม่ work เอาละ พอเคลียร์สองตัวนี้แล้วจะเห็นประตู แต่ยังไม่ต้องไป แวะมาเอาของสำคัญก่อน หรือว่าจะไม่ต้องฆ่าก็ได้ วิ่งขึ้นมาแล้วก็ ชาร์จเข้ามาทางนี้เลย โอเค กล่องนี้เป็น mimic กล่องขวา ได้ดาบ Watching Pole ดาบนี้ เอ่อ ยาวมาก ยาวไหม <laughs> ยาวมาก ใครชอบดาบยาวๆ เป็นคาตาน่าก็แนะนำเลยครับ โอเคกล่องนี้น่าจะเซฟนะ โอ้ โคตรเปลืองยา <coughs> กล่องอะไร โอเค ไม่ใช่ จ๊ะเอ๋ โอ้ตัวเองฟันรัวๆเลยอะ ติดพิษไหม ติดพิษแล้วสินะ โดนไปสามสี่ทีรวด เฮ้ย มีกินยาด้วยแหละ โอเค แล้วก็เก็บไอเทมชิ้นนี้ เสร็จแล้วมีกล่องตรงนี้ กวนเหรอ กวนเหรอ โอเค ไปกันเลย ยังงงกันอยู่นะสองตัวนั้น อ้าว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  ไปเจอท่านี้อีกแล้ว อุ้ยอุ้ย อะไรวะ ตกลง เป็นเพราะดาบหรือว่าเพราะผมอ่อนเนี่ย <laughs> เดี๋ยวลองดาบนี้ใหม่ ฮัลโหล มาลองดาบหน่อย อืม เออ เออ ไม่รู้แฮะ เอา ลองตัวนี้อีกตัวหนึ่ง เล็งที่หัวนะ ปึ๊บ โอ้ อุ้ย <laughs> โมโห โมโห วิ่งมาแล้ว อู้ อู้หู สับร้อยเมตรมาเชียว อือหือ นายเกาะหนาครับ โอ้ยโดนเข้าไปสี่ทีติด ติดพิษครับ ติดพิษ ติดพิษ งงแง งงแง ติดพิษแล้วงงแง งงแงเหรอ งงแงเหรอ <laughs> โอเค ตัวนี้ลองดาบใหญ่บ้าง มาสิ อุ้ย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 เจ็บเจ็บ โอ้โห โอ้โห อุ้ย ฟันพลาดนะเนี่ย ไปตีดาบธาตุพิษมาเพื่อ โอ้ยยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ย ทีละตัวจ้า ทีละตัว โอ้ยตัวนี้มันตัวโหดเลยนี่หว่า อัพ อัพ อืม อุ้ย โอ้ เอ๊ะ <laughs> หรือว่าผมเป็นคนที่เหมาะกับอาวุธอะไรแบบนี้หรือเปล่า เอาใหม่เอาใหม่ข้องใจ ฮ่า โอเคตัวสุดท้าย ฮ่า ติดพิษติดพิษติดพิษ ติดพิษติดพิษติดพิษ ติดพิษ โอ้โหแป๊บเดียวโซห้าหมื่นกว่า มาถึงยังไม่ต้องตกใจครับคุยก่อนเลย อ่า เราจะได้กุญแจจากเขา โอเค จากนี้ไปก็ ถ้าใครไม่อยากสู้ก็ วาร์ปกลับได้เลยครับเพราะเราได้ของที่ต้องการแล้ว แต่ว่าถ้าใครเผลอไปตีก่อน เราจะไม่ได้ของชิ้นนั้นนะข้อแม้อย่างเดียวที่จะได้ก็คือต้องฆ่ามังกร เดี๋ยวผมใส่เอ่อ Nullify Dead ขอใส่แหวนอันนี้ก่อน โอเค ไม่ต้องใช้เลือดหรอก เพราะยังไงก็โดนไฟทีเดียวตายเหมือนกัน โอเคถ้า เดี๋ยวขอย้ำอีกทีนะถ้าเข้ามาแล้วไม่คุยฟันเลยเราจะไม่ได้กุญแจชิ้นเมื่อกี้ วิธีเดียวที่จะได้กุญแจจากเขาก็คือฆ่า เขาบอกว่ายากมาก ตัดเล็บให้ตัดเล็บให้ โอเค โอ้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  แงะเล็บแงะเล็บ <laughs> โอ้อุ้ย วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ แล้วเจอกัน ตอนหน้า บ๊ายบายครับ